สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเพาะเมล็ดเงาะกันนะคะ ก่อนจะเพาะก็กินเนื้อเงาะออกให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะกินเนื้อเงาะสองลูกนี้ให้หมดค่ะ แล้วเราเอาเมล็ดเงาะไปล้างน้ำออกให้สะอาดนะคะ ล้างน้ำออก เพาะเมล็ดเงาะนะคะ แม่มะลิซ้อนจะเพาะลงดินเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปเพาะในกระดาษทิชชู่ก่อนนะคะ เมล็ดเงาะเนี่ยเพาะลงดินก็งามดีมากเลยนะคะ งอกดีมากเลยค่ะ เนี่ยเอาดินใส่ถุงนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดเงาะวาง วางแล้วก็ไม่ไม่ต้องให้ลึกมากนะคะ เกลี่ยเกลี่ย เนี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ ให้ให้ดินถมเมล็ดเงาะนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวันเช้าหรือเย็นก็ได้ ดินนี้ก็จะเป็น กาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวหนึ่งส่วนแกลบหนึ่งส่วนดินหนึ่งส่วนปุ๋ยคอกครึ่งส่วนค่ะ ก็จะใส่กาบมะพร้าวลงไปนะคะ รดน้ำค่ะ รดน้ำแม่มะลิซ้อนนะคะจะเพาะประมาณสัก เจ็ดแปดถุงนะคะ จะไม่เพาะเยอะ เมล็ดเงาะที่เหลือก็เอาทิ้งไป แล้วก็ไปวางไว้ในร่มหรือว่าร่มลำไรอย่าเพิ่งวางตากแดดนะคะ ไปวางไว้ในร่มลำไรแถวใต้ร่มไม้หรือว่าชายคาบ้าน เมล็ดเงาะก็จะงอกดีค่ะ นี่แม่มะลิซ้อนก็เพาะประมาณสองอาทิตย์นะคะ เมล็ดเงาะก็งอกแล้วเห็นไหมคะเนี่ย นี่ต้นนี้ก็กำลังจะงอก อันนี้ก็กำลังจะงอกเช่นกัน อันนี้งอกเร็วกว่าเพื่อนนะคะ เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับว่าเมล็ดเงาะจะสมบูรณ์แค่ไหน นี่แม่มะลิซ้อนเพาะไว้ประมาณ เจ็ดแปด ถุงนะคะ นี่ก็ตัวนี้ไม่ใช่เมล็ดเงาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นอินทผลัมเนื้อเยื่อค่ะ เนี่ยกำลังงอกนะคะ อินทผลัมก็วางไว้ด้วยกัน ก็จะเป็นวิธีเพาะเมล็ดเงาะง่ายๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนก็จะเอาไปปลูกที่โคกหนองนา หรือว่าเราเอาเป็นต้นตอก็ได้ แล้วก็ติดตา พันเงาะดีๆนะคะ ค่ะ วันนี้ทราบวิธีเพาะเมล็ดเงาะแล้วนะคะ แม่มะลิซ้อนก็มาให้ความรู้เรื่องเพาะเมล็ดเงาะ สำหรับวันนี้คลิปสั้นๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ